There's a magnetic force that is pulling me down. Yeah, I'm trying. Yeah, I'm trying.
ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับก็มาที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับเป็นวันหยุดพักผ่อนวันนี้ไม่ได้มาตั้งใจมาทำคลิปนะครับแต่ว่าพอดีผ่านมาแล้วก็เลยอยากจะลองแวะเข้ามาทำ คลิป เป็นแนะนำให้กับเพื่อนๆใน channel ของผมนะครับได้รับชมกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้อยู่ที่เขาเรียกว่าเขาทะนานนะครับเขาทะนานด้านหลังของผมนี้จะเป็นเขาแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นทุ่งทานตะวันนะครับเป็นทุ่งทานตะวันเนี่ยครับ เนี่ยครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอแล้วเอาภาพบางส่วนนะครับ ให้ชมกันนะครับว่าบริเวณตรงนี้เป็นทุ่งทานตะวันอย่างไรแล้วก็เป็นสถานที่อะไรบ้างนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็อยากจะแนะนำให้ท่านมานะครับที่ อ่าเขาเรียกว่าบ้านทุ่งว่านะครับทุ่งว่าที่ละงูสตูลนะครับลองแวะเข้ามาลองเสิร์ชดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ
Every falling, every falling, everything's moving. My heart, yeah, it's beating so fast, so fast. Not wanting to close my eyes, I'm just wanting it to last.